สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นนะคะ หมอบิวสวัสดีค่ะ แล้วนี่ก็คือ Pick a Card ที่เราจะทำนายดวงของเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าธันวาคมที่กำลังจะถึงเนี่ย เพื่อนๆจะมีดวงชะตาที่จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง รวมถึงพลังงานชีวิตเป็นในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ตัวแทนกองไพ่ก็มีให้เลือกอยู่นะคะ 3 กองไพ่นะคะ ตัวแทนกองที่ 1 ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ ตัวแทนกองที่ 2 กองตรงกลางเป็นภาพนี้ค่ะ ตัวแทนกองที่ 3 ขวามือสุดนะคะ เป็นภาพนี้ซึ่งเป็นภาพไพ่จากชุด The Lost Tarot of Nostradamus นะคะ ต้องตาต้องใจไพ่ใบไหนก็เลือกฟังคำทำนายจากกองนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวกองที่1นะคะ หรือเพื่อนๆที่เลือกจากหน้าการ์ดนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่จาก The Lost Tarot of Nostradamus นะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงนะคะ ในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของเพื่อนๆในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง รวมถึงมีพลังงานชีวิตเป็นแบบไหนนะคะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวมโดยกว้างหรือที่เรียกว่า general reading นะคะอยากให้เพื่อนๆเข้ามาฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เอาไปปรับนะคะ ตั้งรับต่างๆ แต่ว่าหากใครตรงมาวิวก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ของเพื่อนๆเดี๋ยวขอแนะนำจากไพ่แถวบนสุดด้านบนก่อนนะคะ ก็มี King of Cups นะคะ แล้วก็มี Five of Pentacles ค่ะ และส่วนไพ่ภาพพยากรณ์นะคะ ก็แบบเป็นการรำลึกถึงความทรงจำนะคะ ในวัยเด็กในวัยเรียนหนังสือ แล้วก็มีภาพเรากำลังทำงาน แต่ว่าเราก็กำลังแบบแคร์ให้ความแคร์ด้วยกับคนที่แบบเอ้ยซุบซิบหรือมีใครที่แบบนินทาเราหรือมองเราในทางที่ไม่ดีหรือเปล่านะคะไพ่ด้านล่างมี Two of Pentacles ค่ะ Five of Swords The Moon นะคะ แล้วก็Ace of Pentacles แล้วก็ Six of Wands นะคะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่เป็นพลังงานชีวิตนะคะ หมอวิวคิดว่า ดูจากหน้าไพ่อะมีความกังวลใจอยู่พอสมควร อันนี้คือ energy อัน energy หลักก่อนนะคะ energy หลักเรียกว่าพลังงานชีวิตของเพื่อนๆ ทั้งเดือนเลย เดือนธันวาคมเป็นแบบไหน ต้องบอกว่า ในใจลึกๆนั้น ในจิตใต้สำนึกนะคะ มันก็แอบมีความกังวลใจอะไรเล็กๆน้อยๆ อยู่พอสมควรนะคะ เรียกว่าไม่ว่าเราจะพยายามทำอะไร แต่ว่ามันเหมือนชีวิตเราแบบในใจลึกๆมันติดอะไรอยู่สักอย่าง ติดอะไรอยู่สักอย่างประมาณนี้นะคะ หมอบิวมองนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย จริงๆเพื่อนๆชาวกองที่1เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่ทำอะไรอ่ะ ทำจริงนะ ถ้าตั้งใจ อะไรเนี่ย ตั้งใจจริง แล้วก็มีความหวังดีต่อผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แต่ว่า แปลกมากๆเลยที่ความหวังดีของคุณนั้นน่ะหรือความตั้งใจจริงนั้นน่ะมักจะโดนผู้อื่นหลายๆ ครั้งที่แปลเจตนารมณ์ของคุณผิดไปนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่พยายามดีต่อผู้อื่นอย่างไรก็ยังมีคนที่ไม่วายนะคะแอบนินทาว่าร้ายคุณหรือมองคุณไปในทางที่เสียหายๆก็มีเหมือนกันและหลายๆ ครั้งหลายๆ ครารวมถึงเดือนธันวาคมนี้ด้วยคุณก็รู้สึกเก็บเรื่องราวเหล่านี้แอบมาคิดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะหรือว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็น สังคมใกล้ๆตัวคุณนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมองคุณผิดไปนะคะหมอวิวคิดว่าอาจจะแบบแคร์คนแบบพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีแอบคิดเหมือนกันประมาณนี้นะคะในมุมมองเกี่ยวกับความรักกันบ้างถ้าใครที่กำลังชมอยู่แล้วก็ถามคำถามว่าอ่ะขอให้ไพ่ช่วยทำนายในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักได้ไหมได้ค่ะมีไพ่เกี่ยวกับความรักขึ้นมานะคะก็ เรียกว่า หวนคิดถึงความทรงจำดีๆในวัยเด็กที่เราเคยแอบปิ๊งปังใครสักคนหนึ่งนะคะหรือไม่ไพ่อาจจะบอกว่าในช่วงนี้คุณกำลังนึกถึงใครชอบใครเป็นพิเศษอยู่ก็ได้นะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดถึงที่ น้ำหนักไปทางรักข้างเดียวมากกว่านะคะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเป็นเรื่องของการที่แบบว่ารู้สึกของเราอยู่ภายในใจคนเดียวแต่เราก็ยังไม่ได้กล้าบอกอะไรแบบชัดเจนนะคะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเราแบบชอบเขามากขนาดไหนนะคะประมาณนั้นนะ แล้วก็ในมุมอีกมุมนึงนะคะมันมีคนที่แอบนึกถึงคุณอยู่เหมือนกันล่ะค่ะนะคะไม่ใช่ว่าคุณนึกถึงเขาอยู่คนเดียวนะคะในขณะเดียวกันน่ะโลกมันก็ตลกเหมือนเราชอบใครสักคนหนึ่งก็มีคนที่ชอบเราเหมือนกันน่ะคือมันเป็นไปได้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้นะคะเราชอบ คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็มาชอบเราอาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันก็ได้แล้วไพ่มันออกมาบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมันเป็นแบบนั้นค่ะคุณแอบชอบใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่กล้าบอกเขานะคะ คุณปิ๊งใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่กล้าที่จะบอกเขาก็เหมือนกันค่ะมันก็มีคนอีกคนหนึ่งที่แอบนึกถึงคุณไม่กล้าบอกคุณเหมือนกันนะคะสภาวะทางด้านการเงินค่ะเป็นสภาวะการเงินที่กำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะคะหมุนไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนหาหนทางที่แบบว่าทำให้การเงินของคุณน่ะดีขึ้นกว่านี้ให้ได้นะคะคุณอาจจะนั่งคิดนั่งเขียนนั่งวางแผนรายรับรายจ่ายอะไรอยู่เป็นพิเศษในเดือนนี้หมอบิวเห็น จากหน้าไพ่นะคะคุณก็จดจดจ้องจ้องเขียนนะคะรายรับรายจ่ายรายหนี้รายต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นลายลักษณ์อักษรและหักลบกลบหนี้แล้วก็ลองปรับดูนะคะส่วนตรงไหนเหลือส่วนตรงไหนขาดส่วนตรงไหนออมเพิ่มเติมได้ส่วนตรงไหนจะลงทุนอะไรได้อะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นการคิดในเรื่องของการปรับแผนค่าใช้จ่ายปรับแผนรายรับต่างๆนะคะนะคะ Five of Swords ค่ะกับ The Moon ออกมาติดๆกันเลยนะคะตรงนี้นะหมอบิวมองว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร สิ่งหนึ่งที่คุณแอบติดอยู่ในใจอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคือ energy ของความกังวลใจอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเรามองถ้าเรามองในแบบแง่ลบอะว่าความกังวลใจมันเป็นพลังงานลบใช่ไหมแต่ว่า ในแง่บวกมันก็มีแรง motivate เหมือนกันนะไอ้เรื่องของกังวลใจเนี่ย ก็คือเราพยายามที่จะจัดการเรื่องกังวลใจต่างๆให้มันจบลงนะคะเพราะงั้นคุณอาจจะพยายามนะคะอยู่ในโหมดจากไพ่ใบนี้เนาะอยู่ในโหมดที่พยายามที่จะทำเรื่องราวต่างๆที่มันติดขัดอยู่ในชีวิตเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นเป็น6ไม้เท้านะคะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่างที่บอกว่า ในหยินมีหยางในหยางมีหยินในร้ายมีดีในดีมีร้ายทุกอย่างมันรวมกับคุณอยู่ในเดือนธันวาคมทั้งหมดเลยอะธันวาคมของคุณเนี่ยเป็นเดือนที่จะว่าดีสุดๆก็ไม่ใช่จะว่าร้ายสุดๆก็ไม่ใช่นะคะมันเป็นเรื่องของการใช้ความรู้สึกนึกคิดนะคะแล้วก็มาปรับมาเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ชีวิตอ่ะคุณดีขึ้นเป็นเรื่องของ energy ของอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนด้วยนะคะ energy ของความพยายามนะคะแต่หมอบิวมองเห็นว่ามันมีเรื่องราวสภาวะที่จุกจิกกวนใจเข้ามาอยู่เรื่อยนะคะคุณเลยต้องจัดสรรนะคะปรับอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะคะประมาณนี้นะ แต่โดยรวมนะคะก็เอาตัวรอดได้เกือบทุกเรื่องอะนะเพราะว่าไพ่ปิดท้ายมันก็ดีนะคะแล้วคุณก็ปรับจิตปรับใจได้ปรับพฤติกรรมปรับโหมดตัวเองได้หลายๆอย่างนะแต่มันอาจจะปรับเยอะหน่อยแหละในเดือนธันวาคมนะคะเข้าไปปรับจากข้างในจิตใจของเรานะคะในส่วนของการขยันหมอบิวว่าคุณน่ะ ขยันดีแล้วนะคือจะทำอะไรเยอะไปกว่านี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดวางแผนเอาไว้แหละว่าถ้าจะให้งอกงามกว่านี้หรือเรียนเก่งกว่านี้ต้องอะไรต้องอะไรประมาณเนี้ยนะคะอย่าไปแคร์ใครที่เขาไม่เข้าใจเรานะคะแคร์คนเฉพาะคนที่ดีๆกับเราใครที่นินทาเราเนี่ยอย่าไปยุ่งด้วยเลยจะดีกว่านะคะเพราะเขาเป็นพลังงานลบคนถ้ามันไม่ชอบอะยังไงเขาก็ไม่ชอบเราแต่คนที่เขาชอบเราอะ <laughs> เราหายใจเขาก็ยังชอบเลยแต่คนที่ไม่ชอบอะเราหายใจก็ยังผิดเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ที่การเดินทางไปเพื่อเจอกัลยาณมิตรที่ใช่จริงๆนะคะ คนที่ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดีหรือเพื่อนก็ดีหรือใครไม่ใช่ก็ปล่อยนะคะปล่อยให้สวรรค์จัดสรรนะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ ความรักเนี่ยมันได้แค่แบบแปะปิ๊งปังเท่านั้นแหละนะมันได้แค่ความรู้สึกวาบหวามภายในใจเท่านั้นแหละนะคะถ้าเป็นความรักของคนที่มีคู่แล้วหมอบิวก็ว่านะก็มีอะไรต้องปรับกันเยอะอะนะคนที่มีคู่แล้วอ่ะอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่ต้องมาปรับจูนกันมากกว่านะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบทะเลาะกันรุนแรงแต่ก็เบื่อๆนะคะต้องมานั่งคุยต้องปรับกันเธออย่างนั้นต้องปรับให้ฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการจูนกันมากกว่าแต่ก็ยังไปด้วยกันได้นะคะโอเคนะอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะหรือเพื่อนๆที่เลือกจากนะคะหน้าการ์ดนะคะจากชุดThe Last Tarot of Nostradamus นะคะเป็นแบบนี้นะคะวันนี้นะคะเรามาทำนายดวงของเดือนธันวาคมนะคะมาดูว่าธันวาคมที่กำลังจะถึงซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้เพื่อนๆจะต้องเจอกับเหตุการณ์ชะตาชีวิตมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวคุณบ้างหรือคุณต้องเจออะไรบ้างรวมถึงพลังงานชีวิตนะคะ energy หลักๆเป็นแบบไหนโหมดอารมณ์ของคุณเป็นแบบไหนด้วยนะคะการทำนายก็เป็นแบบดวงโดยรวมโดยกว้างหรือที่เรียกว่า general reading นะคะเพื่อนๆเข้ามาฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะและสำหรับใครที่ตรงก็หมอบิวก็ดีใจด้วยเดี๋ยวหมอบิวเอา น้องมดออกก่อนนะคะโอเคนะอ่ะเรามาแนะนำไพ่เริ่มกันจากไพ่แถวบนสุดด้านบนกันก่อนนะคะคุณได้ไพ่ Queen of Wands นะคะแล้วก็ Four of Cups แล้วก็มีไพ่ภาพพยากรณ์นะคะเป็นเรื่องของการตรวจรักษาโรคนะคะหรือว่าไปเยี่ยมใครสักคนหนึ่งที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะคะไพ่ด้านล่างมี Five of Wands นะคะ Ace of Pentacles นะคะแล้วก็ Eight of Swords The Hangman แล้วก็ The Fool แล้วมาดู Energy ในเรื่องของโหมดอารมณ์พลังงานชีวิตกันเป็นแบบไหนผมดูจับได้หลักๆนะคะก็เป็นเรื่องของการภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออาจจะมีความกังวลใจ นะคะนะอาจจะมีความกังวลใจอะไรหลายๆอย่างแล้วพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆนี่คือ energy หลักของเพื่อนๆทั้งเดือนธันวาคมนี้เลยนะคะของชาวกองที่2เนี่ยคุณมีความกังวลใจอะไรบางอย่าง concern อะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากคำว่าพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้มันเป็นไปได้หลายๆอย่างเลยเช่นพยายามที่จะหาของมงคลมาบูชาพยายามที่จะสวดมนต์แผ่เมตตานะคะพยายามที่จะทำบุญทำทานกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ถ้าจะรอดหรือถ้าจะดีกว่านี้ได้อะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะฉันอะต้องมูเตลูให้สุดแล้วรับรองฉันจะน่าจะรอดหรือฉันน่าจะปังกว่านี้นี่จะเป็น energy หลักนะจะเป็นโหมดความคิดที่คุณโปรแกรมจิตก็ดีนะคะหรือว่าคุณแบบมีความรู้สึกภายในใจก็ดีนะคะเอาล่ะอะไรได้บ้างที่จะเป็นเรื่องที่คุณกังวลหมอวิคิดว่า1เรื่องของสุขภาพของโควิดนะคะ เรื่องของสุขภาพโควิดสุขภาพส่วนตัวหรือสุขภาพของคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักก็ได้นะคะกังวลว่าตัวเราจะเป็นยังไงคนในครอบครัวจะเป็นยังไงจะพ้นจากโควิดไหมจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรตรงไหนไหมนะคะก็ concern เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะหรือบางคนเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่คุณจะต้องไปเยี่ยมไปเยียนคนที่เขาไข้อยู่นะคะเรียกว่าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือไปเยี่ยมที่บ้านพักก็ได้นะคะประมาณนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้จักมักจีเป็นพิเศษนะคะป่วยไม่สบายก็ได้นะคะคุณอาจจะขอพรนะคะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เผื่อเขาก็ได้นะคะอ่ะมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะเรื่องของความรักค่ะสำหรับคนโสดนะคะหมอบิวคิดว่า เป็นอะไรที่คิดถึงใครสักคนหนักมากๆเลยค่ะแบบคิดถึงเยอะมากนะคะคนที่คุณแอบชอบนั่นแหละสถานะไม่ชัดเจนก็ใกล้เคียงกันเลยค่ะคิดถึงใครคนนั้นรอการติดต่อมารอการเจอนะคะคนโสดเนี่ยคิดถึงใครสักคนแต่มันไม่มี interact ระหว่างกันไง <laughs> เพราะว่าโสดใช่ไหมคะเหมือนประมาณแบบแอบชอบใครแล้วนึกถึงเขามากๆแต่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็คิดถึงแต่คิดถึงแบบว่าเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้เจอนะเมื่อไหร่เราจะได้คุยกันบ่อยกว่านี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วหมอวิวคิดว่าคนที่มีคู่แล้วก็เบื่อเบื่อหน่ายๆนะคะไม่ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งแต่ก็แบบว่าไม่ได้โรแมนติกมากแล้วอะไรประมาณนี้นะมาดูในเรื่องของการงานได้การงานกันบ้างหมอวิวคิดว่าเรื่องของการงานหรือว่าการเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องพยายามทุ่มเทมากเป็นพิเศษ ท่ามกลางสภาวะอุปสรรคหรือสิ่งบีบคั้นนะคะเรื่องของการเรียนก็มีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาเรื่องของการทำงานก็มีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาในอุปสรรคนั้นแหละกลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องแบบพยายามเยอะมากเลยอะที่จะผ่านมันไปให้ได้พยายามอย่างเยอะมากเลยอะที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ของเดือนนี้ไปให้ได้นะอาจจะเป็นเดือนที่การเรียนการงานของคุณค่อนข้างต้องเอาตัวรอด นะต้องพยายามเยอะเพื่อให้เอาตัวรอดให้ได้นะคะเช่นเอาตัวรอดให้งานได้ตามเป้านะคะให้ผลการเรียนมันผ่านไปได้หรืออะไรแบบนี้ก็อึดอัดนะถามว่ามองดูว่าอึดอัดไหมในเรื่องของการงานการเรียนก็ไพ่ใบนี้2ใบนี้ขึ้นมา ก็ต้องบอกว่ามันก็เบื่อเบื่อหน่ายๆอึดอัดอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า ก็ถึงบอกว่าคุณต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงนะคุณต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพึ่งครูบาอาจารย์ก็ได้ไพ่ใบที่9มันก็พูดได้ดาวพระเกตเนาะนอกจากเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะแบบเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เกี่ยวกับคนที่เขาแบบ ว่ามีความรู้เยอะๆทรงภูมิเยอะๆหรือเป็นผู้มีบุญเยอะๆเนี่ยแบบคล้ายๆว่าขอคำปรึกษาอะไรแบบเนี้ยขอกำลังใจขอคำปรึกษาอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนก็แบบสวดคาถาสวดบทแผ่เมตตานะคะเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็มีนะคะตะเวนขอพรนะคะแบบว่าเห็นพระเห็นศาลเจ้าที่ไหนไม่ได้จะต้องลงไปขอพรกราบไหว้นะคะเพื่อให้ บางคนน่ะนอกจากจะขอพรให้เดือนนี้มันรอดไปได้แล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงการขอพรให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกว่านี้ด้วยก็ได้นะคะมองเห็นเป็นแบบนั้นเนาะแต่โดยรวมค่ะถามว่ามันถึงขนาดแบบเครียดมากถึงขนาดแบบขนาดนั้นไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะโหมดความสุขหรืออารมณ์ดีๆจากไพ่เดอะฟูก็ยังมีปรากฏบ้างก็อาจจะแบบว่าถ้าแบบพูดแบบขำๆนะถ้าพูดแบบขำๆสมมติว่า 100% น่ะ มันก็อื่นๆสัก 60-70% นะมีบ้างสัก 30% ที่แบบก็แอบตลกได้แอบขำได้แอบยังร่าเริงได้นะคะ บางคนนะคะหมอวิวมองเห็นจากหน้าไพ่เดอะฟูเช่นเดียวกันนะคะ มองหาการแบบเอาใจใส่นะคะเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงนะคะนี่ไพ่เดอะฟูนะคะ นะคะมีหมาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีความสุขกับการแบบได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็ได้นะคะหรือบางคนที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะคุณอาจจะเริ่มคิดอ่ะหรือเราจะเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงดีเพื่อแบบให้เราแบบอารมณ์ดีขึ้นได้บุญด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะเขาฮิตมากเลยอ่ะเขาฮิตอยู่อย่างนึงอ่ะนะมันจะแบบโหมดที่แบบพวกมูเตลูชอบกันนะก็คือชอบ หาสัตว์ที่เป็นสัตว์แบบสัตว์พเนจรนะสัตว์ที่แบบยังไม่มีเจ้าของอ่ะเป็นแมวเป็นหมาเงี้ยมาเลี้ยงเพราะตอนนี้เขาถือว่าแบบได้บุญมากนะคะแต่บางคนก็แบบว่าชอบแมวพันธุ์หมาพันธุ์จะซื้อแพงๆมาเลี้ยงถ้ามีเงินก็คือไม่ว่ากันหรอกนะคะแต่ตอนนี้ก็คือฮิตกันอยู่นี่คะมีการรณรงค์กันอยู่นะคะในหมู่คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบอกถ้าคุณอยากได้สัตว์เลี้ยงนะคะลองหาหมาแมวที่เป็นแมวจรน่ะมาเลี้ยงจะได้บุญมากนะคะได้บุญมากจริงๆเลยมาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะคะหมอบิวคิดว่าการเงินของคุณมีรายจ่ายค่อนข้างสูงนะในเดือนธันวาคมถามว่าเอาตัวรอดไปได้ไหมแน่นอนว่าคุณเอาตัวรอดไปได้เพราะว่าคุณเอาตัวรอดมาได้ทุกเดือนแต่รายจ่ายคุณไม่ได้ลดลงเลยนะคะแถมมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อใหม่นะคะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่หลายๆคนเนี่ยนะคะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยนะคะเสียอยากหาอยากซ่อมนะคะเสียค่าซ่อมหรือบางคนแบบเอ้ยมันเก่าแล้วมันอะไรแล้วอย่างเงี้ยต้องซื้อใหม่ก็เป็นเรื่องของรายจ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำหากินหรือการเรียนหนังสือนั่นเองนะ นี่ก็เป็นการทำนายดวงนะคะของเพื่อนๆชาวกองที่2ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่ชอบดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะและก็สำหรับเพื่อนๆชาวกองที่3ก็คือเพื่อนๆที่เลือกจากหลังการ์ดนะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะเป็นไพ่จากชุด The Last Tarot of Nostradamus นะคะและวันนี้นะคะเรามากันกับการทำนายดวงในเดือนธันวาคมนะคะมาดูกันว่าธันวาคมที่จะถึงเนี่ยซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยคุณโชคชะตาของคุณเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะรวมถึงพลังงานชีวิตค่ะโหมดความคิดโหมดอารมณ์เด่นๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะการทำนายก็เป็นแบบดวงโดยรวมโดยกว้างหรือว่า general reading นะคะอยากให้เพื่อนๆเข้ามาฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะเป็นไกด์ไลน์และสำหรับใครที่ตรงก็ถือว่าดีใจด้วยยินดีด้วยพลังงานไพ่ชุดนี้เป็นของคุณนะคะเดี๋ยวขอแนะนำไพ่กันก่อนเริ่มจากไพ่แถวด้านบนสุดนะคะมีไพ่ Four of Swords ค่ะแล้วก็ Six of Swords นะคะไพ่ดาบมาเลยนะคะแสดงว่า energy ของคุณเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพยายามที่จะปรับตัวเองให้พ้นจากความอะไรเงียบๆนะคะนิ่งๆนะคะให้ชีวิตขยับเขยื้อนดีกว่านี้แล้วก็ไพ่ภาพพยากรณ์มีไพ่ใบที่21นะคะเป็นเหมือนคนที่กำลังอยู่ตรงกลางนะคะระหว่างทางเลือกนะคะรอการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะและไพ่ใบที่89น่าจะเกี่ยวข้องกับโหมดความรักด้วยนะคะด้านล่างมี The High Priestess แล้วก็ The Lover แน่นอนว่าอาจจะมี energy ที่หมอบิวอาจจะพูดได้เยอะหน่อยก็เกี่ยวกับเรื่องกับความรักนะคะมีไพ่2ไม้เท้า 1ถ้วยแล้วก็ไพ่7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles ค่ะอ่ะมาดูเรื่องที่จะพูดก่อนเลยคือ Energy Mode อารมณ์ความรู้สึกกันก่อนนะคะจับได้อยู่2อย่างคือ Energy แบบเน้นไปเรื่องของความรักละ1นะคะ2เรื่องของการวางแผนชีวิตสำหรับแผนที่ปีหน้านี่คือ Energy ทางด้านความคิดอารมณ์ความรู้สึกเด่นๆของเพื่อนๆชาวกองที่3ที่จะปรากฏในเดือนธันวาคมนี้นะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักค่ะคนที่มาดูตรงนี้หลายๆท่านให้ความสำคัญกับความรักนะคะเช่นกำลังมองหาคู่แท้รักแท้นะคะกำลังมองหาการตัดสินใจในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักเช่นจะอยู่หรือไปนะคะคือมันพูดได้อย่างนี้เพราะว่าการทำนายดวงเนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมคนที่มาดูเนี่ย จะเป็นคนที่หลากหลายราศีหลากหลายอายุเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ปรากฏขึ้น2รูปแบบคือ1รูปแบบของคนที่กำลังโสดอยู่นะคะกำลังโสดอยู่เนี่ย ก็มองหารักแท้มองหาใครสักคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตเราได้ใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขขึ้นกว่านี้เหมือนแบบคุณขาดหาย เรื่องราวอะไรไปสักอย่างหนึ่งคุณก็มองว่าเฮ้ยก็ขาดความรักนี่แหละที่ดีนี่แหละเพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ ก็เป็นช่วงที่ ภาวนาน่ะนะคะหรือว่าพยายามที่จะรอคอยนะคะให้ความรักของเราเนี่ยมันลงตัวหรือมันพบคู่แท้นะคะคู่ soulmate twin flame อะไรก็จะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณแบบ อาจจะแวบๆดูพวกการทำนายดวงเกี่ยวกับรักแท้นะคู่แท้เป็นอย่างไรก็ได้นะมองเห็นว่าคุณอาจจะแบบคลิกไปดูคำทำนายแบบนั้นนะคะสำหรับใครที่แบบมีแบบคบกันอยู่แล้วหมอวิวว่ามันเหมือนคุณอยู่ระหว่างทางแยกระหว่างจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเช่นจะตัดสินใจ จะอยู่หรือไปกับคู่ของเราอาจจะมีปัญหาบางอย่างให้คุณต้องเคลียร์กันก็ได้นะคะมันก็เป็นความสับสนอะไรบางอย่างนะ แล้วก็มาดูในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของการวางแผนเรื่องของชีวิตในปีหน้าก็เป็น energy เด่นๆเหมือนกันนะคะเริ่มแล้วล่ะค่ะคุณเริ่มขีดขีดเขียนเขียนคุณเริ่มคิดวางแผนแล้วว่าปีนี้มันนิ่งแล้ว ปีนี้มันไม่มีอะไรขยับเลยนะคะปีหน้าถ้าจะเป็นอยู่แบบเนี้ยเกรงว่า จะไม่สนุกเกรงว่าจะช้าไปอะไรประมาณนี้คุณก็เลยคิดว่าปีหน้านะคะจะปรับตัวเองแบบไหนนะคะการงานจะเปลี่ยนดีไหมหรือจะเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเองดีไหมประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกันเป็นเรื่องของไพ่ด้านบนกันบ้างนะคะไพ่ด้านบนไพ่4ดาบกับไพ่6ดาบเนี่ยมันออกมาบิวว่า หลายๆคนที่เป็นชาวกองที่3เนี่ย ก็คิดว่าเฮ้ย เมื่อไหร่โควิดมันจะหมดไปสักทีเนาะอึดอัดแล้วนะคะอึดอัดแล้วไปไหนก็ไม่ค่อยได้เลยนะคะหลายๆคนอยากเที่ยวอยากพักผ่อนแต่แบบอยากเที่ยวแบบพักผ่อนที่แบบไม่ต้องใส่แมสอะแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะติดไม่ติดหรืออะไรแบบนี้นะคะอยากจะกลับไปเป็นมีชีวิตที่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เฝ้ารอคอยว่าปีหน้าน่าจะมีสัญญาณดีๆอะไรเกิดขึ้นได้ไหมกับโลกใบนี้นะคะ เกี่ยวกับโควิดนั่นแหละนะคะคุณอยากเดินทางค่ะเบื่อที่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะคะวางแผนการท่องเที่ยววางแผนจะอยากจะเที่ยวไม่พอนะคะอยากจะขยับขยายชีวิตนะคะบางคนอยากจะไปใช้ชีวิตต่างประเทศดูบ้างอ่ะนะแบบบางทีมันเบื่อเบื่ออะไรแบบนี้ใช่ไหมบางคนคิดว่า เดี๋ยวถ้าเราไปเที่ยวเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตจะดีกว่านี้นะคะเนี่ยบางคนอยากจะไปต่างประเทศจริงๆนะเพราะว่าไพ่สองไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาบอกว่าวางแผนอยากจะมีชีวิตหรืออยากไปเที่ยว1คืออยากไปเที่ยวต่างประเทศ2อยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยเลยนะคะ สำหรับชาวกองนี้หมอบิวคิดว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะดิวกับชาวต่างชาติอยู่ก็ได้นะคะอาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะ The Lover นะอะไรแบบเนี้ย The Lover สองไม้เท้าคุณอาจจะมีเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้มีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะแล้วตัดสินใจว่าจะไปเจอหรือเขาจะมาหาหรือจดทะเบียนหรืออะไรหรือเปล่านะคะก็ว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะสามารถทำได้เนาะเป็นเกณฑ์ที่ดีสามารถทำได้ค่ะ บางคนนะคะคิดอยากที่จะปรับเปลี่ยนงานหมอบิวว่านะคิดอยากจะปรับเปลี่ยนงานหรือคิดอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งต้องดันเลย การคิดว่าจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองหรือทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยแน่นอนว่า เราจะต้องลงมือทำเลยอะนะคะมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จรวดเร็วแต่ว่าทุกๆวันทุกๆเดือนที่เราทำอะไรใหม่ๆลงไปหรือเรียนรู้ลองทำอะไรด้วยตัวเองธุรกิจเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองธุรกิจออนไลน์หรืออะไรก็ได้นะคะก็มันก็เป็นประสบการณ์นะคะเราอาจจะไม่ได้ปังในระยะแรกเดือน2เดือน3เดือนแรกนะคะแต่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะเนี่ยความพยายามทำให้คุณแบบไปเจอสิ่งดีๆนะ ยังคงย้ำว่าเป็น energy ที่แบบอยากทำอะไรทำเลยนะในเดือนธันวาคมนี้แล้วจะไปให้ผลในภายหลังนะลองผิดลองถูกกันไปก่อนได้นะคะ นะทีนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะการเงินก็หมอวิวคิดว่านะคะคุณใช้จ่ายเงินไปตามแผนที่คุณวางไว้แล้วคุณไม่ได้มีเงินเหลือมากมายอะไรขนาดนั้น แต่สามารถที่จะมีพอที่จะอยากทำอะไรทำได้แค่นั้นเองนะคะแต่ไม่ได้มีเงินแบบเหลือเก็บเป็นถุงเป็นถังแต่พอเอาที่จะมีเงินที่มีอยู่เนี่ยอยากซื้ออะไรที่จำเป็นอยากใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นสำหรับ ชีวิตของเราเนี่ยสามารถทำได้นะคะโหมดสุขภาพ บอกว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะดูจากไพ่เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพในเรื่องของไมเกรนนะคะหรือปวดหลังนะคะปวดบ่าปวดหลังหรือไมเกรนมึนๆหัวได้นะคะอันนี้ให้กินเรื่องของวิตามิน B เสริมนะ B1 B6 B12 นะคะกินกล้วยแล้วก็ออกกำลังกายก็จะช่วยนะคะเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะออกกำลังกายกินวิตามิน B นะคะแล้วก็ กินพวกวีต้าก่อนนอนก็จะช่วยให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะหรือว่ากินยาแบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรยาเสริมก่อนนอนอ่ะลองปรึกษาหมอหรือหาซื้อตามเซเว่นก็ได้นะแบบกินเป็นขวดแล้วให้หลับสบายเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเต็มที่ตื่นมาตอนเช้าจะได้สดใสนะคะเพราะว่า energy ของคุณในหัวเนี่ยมีอะไรที่อยากจะทำเยอะเลยแต่บางทีนะคะยังขาดแรง motivate เพราะงั้นแรง motivate ก็เกิดขึ้นจากการกินอาหารที่ครบ5หมู่แร่ธาตุธาตุเหล็กอะไรเพียงพอออกกำลังกายนะคะแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปนะอ่ะก็เป็นเดือนที่เรียกว่าเป็นเดือนที่ไม่เลวล่ะนะคะไม่ได้มีอะไรร้าย นะไม่ได้มีอะไรร้ายเป็นเดือนที่ค่อนข้างสำหรับหมอวิวนะคิดว่า มีสีสันในระดับหนึ่งนะมีสีสันในระดับหนึ่งของเพื่อนๆชาวกองที่3นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ